คำว่าพระอริยะนี้ก็คือพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ คือผู้ที่เป็นที่บูชาอย่างยิ่งตลอดกาล เป็นผู้บันดาลสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างได้ ผู้ไม่เปลี่ยนแปลงแล้ว ไม่แปรผันแล้ว ตลอดกาล ผู้ไม่ประมาทแล้ว เป็นผู้วิเศษนั่นเอง คำว่าอริยะคำนี้ คือผู้มีบุญคุณต่อเหล่าเวไนยสัตว์ทั้งหลาย ผู้บอกทางบันดาลลาภทั้งปวง ของมนุษย์ทั้งหลาย หมู่เหล่า ผู้ไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต ไม่มีปัจจุบัน ผู้ไม่มีความหลงอีกแล้ว ผู้เป็นอมตะทั้งสิ้นทั้งมวลอย่างเด็ดขาด อริยะคำนี้ คือสิ่งที่มนุษย์ธรรมดารู้ได้ยาก อริยะคือผู้มีบุญสูงสุดทางพระพุทธศาสนา อริยะคือผู้มีความดี ผู้สำเร็จธรรม ผู้มีฤทธิ์ ผู้มีปาฏิหาริย์ ผู้มีบันดาลได้ในบุญญาฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ เป็นที่อัศจรรย์ทั้งปวง อริยะคือเป็นผู้มีความรู้อันประเสริฐ เป็นแก้วสารพัดนึก เป็นสิ่งสำเร็จทุกๆประการในชีวิตทั้งอยู่และดับ คำว่าอริยะคำนี้ คือสิ่งที่สมปรารถนาได้ทุกๆประการ ถ้าผู้ใดมีจิตเป็นอริยะแล้ว ผู้เป็นเซียนอริยะทั้งหลาย เป็นที่พึ่งของคนในโลกทั้งหมดทั้งปวง จิตอริยะจิตที่สูงส่ง อริยะคำนี้คือต้นกำเนิดแห่งความดีทุกประการ และสำเร็จแล้วซึ่งอริยะนั้นทุกประการ อริยะคือเป็นรัศมีเปล่งประกาย ของผู้หลุดดับอาสวะสิ่งเศร้าหมองทุกประการ เปรียบประดุจเพชรน้ำหนึ่ง อริยะคือผู้ฝึกตนจึงเข้าถึงได้ ผู้ฝึกจิตใจ ฝึกทุกสิ่งอย่างจึงเข้าถึงได้ อริยะผู้ฝึกฝนตามอาจารย์ที่สำเร็จได้ตามจิตที่ไม่ตาย จิตผู้มีชัยเหนือกว่า ชนะมารทั้งปวง จิตที่เป็นดวงแก้วมณีโชติ อริยะคือจิตผู้มีฌานมีฤทธิ์ในความดีทั้งหมด ความเจริญในความดีพูดดีพูดเจริญ อริยะคือจิตที่ตรัสรู้แล้วนั่นเอง